วิธีการเลี้ยงควายปลักหรือที่รู้จักกันในนามควายน้ำในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยซึ่งอยู่ในพื้นที่เชื่อมต่อของจังหวัดสงขลานครศรีธรรมราชและจังหวัดพัทลุงกำลังมีคุณค่าและมูลค่าทั้งทางสังคมและเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นเมื่อทางกรรมการที่ปรึกษาด้านวิทยาศาสตร์ขององค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ FAO ได้ประกาศรับรองระบบการเลี้ยงควายปลักในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยให้เป็นพื้นที่มรดกโลกทางการเกษตรแห่งแรกของประเทศไทย เลขาธิการมูลนิธิพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยนายเชิดศักดิ์เกื้อรัตน์ระบุว่าการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางการเกษตรจะก่อให้เกิดการอนุรักษ์เอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมการเกษตรเกิดความมั่นคงทางอาหารและการพัฒนาที่ยั่งยืนรวมถึงชุมชนมีการประกอบอาชีพทางการเกษตรและอาชีพทางเลือกจากทรัพยากรในท้องถิ่นที่สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวและชุมชน อันจะช่วยสร้างประโยชน์และมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจในระดับท้องถิ่นและระดับประเทศได้อย่างยั่งยืนรวมถึงการเชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของจังหวัดเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้เข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดพัทลุงและจังหวัดใกล้เคียง